สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับนอชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันสำหรับในคลิปนี้แล้วนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะเลขออกเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะถ้าเลขออกแบบนี้ นำสูตรนี้ไปใช้นะฮะไม่พลาดแน่นอนนะครับตั้งแต่ที่เลขออกมาแบบนี้นะครับก็ 4-5 ช่วงนะครับเนาะที่เลขออกพี่น้องแบบนี้นะครับอาจจะเป็นเลขไหนนะครับเนาะมาดูกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันเนาะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับซึ่งในล่าสุดนี้ก็ออกไปนะครับโดยที่ใน9 9 9 8 7 3 3นี่นะเลขพี่เลขน้อง87นะครับก็เลขพี่เลขน้อง0 1 1 2 2 3นั่นแหละนะครับเนาะที่เลขพี่เลขน้องนะครับเนาะอ่ะก่อนหน้านี้นะฮะที่มีออกแบบนี้นะครับก็จะเป็นที่ใน4 4 7 2 2 5 6เนี่ย เลขพี่เลขน้องนะครับ ไปก่อนหน้านี้อีกนะครับเนาะ ก็จะเป็นใน5665นั่นแหละนะที่มันออกติดติดต่อกัน นะครับ2 2 9 2 6 5นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเนาะก็ออกไปนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ใน2 2 7 8 6 6 7นี่นะ6 7 6 5 5 6นะครับแล้วก็จะไปดูอีกสักช่วงหนึ่งนะฮะที่เลขออกเลขพี่เลขน้องนะครับก็จะเป็นในที่ใน4 4 4 9 9 8 9นี่นะเพราะว่าช่วงหลังๆนี่เลขออกแบบนี้ก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับเนาะเท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะครับพอจะเห็นได้ว่าถ้านำตรงเนี้ยไปจับไปบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มนะก็จะได้เลขเด่น3ตัวนะครับในชุด3ตัวมา1ตัว เนาะก็เอาในตรงไหนบวกกันก็เอาตัวที่ มันเป็นเลขพี่เลขน้องแหละจับบวกกันเนี่ย5 6 6 5 6 7 8 9เนี่ย นะครับล่าสุดก็87นะครับ จะบวกกันยังไงนะครับเนี่ย5บวกกันกับ6เป็น11นะครับปุ๊บนี่ ก็จะเพิ่มแต้ม เป็น2ลดแต้มมาเป็น0นี่แหละ แบบนี้แหละจะบวกแบบนี้แหละนะครับเนาะส่วนผลในงวดถัดมานี่ก็จะออกไปนะครับก็คือในที่ได้20 4 6 0 9นั่นแหละนะครับก็มาในที่เด่น0เนี่ย นะ ง่ายๆแบบนี้เลยถ้าออกเลขพี่แล้วน้องเนี่ยนำสูตรนี้ไปจับนะครับนี่พี่น้องเหมือนกันนะครับออก65นะก็แสดงว่ามันก็ต้องมีเหมือนกันกับในตรงนี้นะ6บวก5เป็น11เพิ่มแต้มไปเป็น2ลดแต้มมาเป็น0 0 1 2นะฮะสลับในผลที่ออกเลยนี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ใน4 4 7 2 2นะครับแล้วก็5 6นั่นแหละนะครับก็มาในที่ใน2นะครับ2 2เนาะ ไปดูในช่วงนี้นะฮะเหมือนกันนี่ออก6 7เนี่ยนะครับก็นะครับจับบวกกันเนาะ6บวกกันกับ7นะ6บวกกับ7เป็น13 3เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2ถัดมานี่ต้องมี9ต้องมี2 3 4นะครับสลับในผลที่ออกเลยนะก็จะออกไปที่ใน2 2 2 9 2 2 2 9 2 6 5นะครับอ่ะก็มาใน2นะ เด่น2นี่ก็2นะครับ แล้วก็ในช่วงตรงนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับที่ออก8 9นะ เลขพี่เลขน้องแล้วก็นำ8บวกกันกับ9นี่ก็จะได้17ได้7เพิ่มแต้มไปเป็น8ลดแต้มมาเป็น6 6 7 8นะฮะแสดงว่างวดถัดมานี่ต้องมี6มี7มี8นะสูตรผลที่ออกก็จะเป็นที่2 2 7 8 6 6 7นะครับ อ่ะนั่นแหละนะฮะก็มาในที่ในนะครับใน8นะครับ นะ8 6 7นะมาเอามาครบเลยนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย นี่เลยนะเลขพี่เลขน้องก็เอาตัวที่มันเป็นพี่เป็นน้องกันแหละนะครับจับมาบวกกัน8บวกกับ7นี่เป็น15นะครับเพิ่มแต้มไป1แต้มก็จะเป็น6ลดแต้มมาก็จะเป็น4 4 5 6งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้นะครับหวยลาววันพุธที่15เนี่ยขอให้มีนะครับในที่ใน4 5แล้วก็6นะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะครับก็จะเอาในตัวนี้นะครับไปจับไปคูณกันแล้วก็จับไปบวกกันนะครับอ่ะ ตรงนี้ขั้นตอนนี้อ้าวดูดีๆนะครับ ก็เอางวดก่อนนะเอางวดที่เป็นพี่น้องแหละนะครับในหลักแสนนี่จะบวก ด้วย5นะครับแล้วก็คูณด้วย5นะครับแล้วก็ในหลักหมื่นตรงเนี้ย นะครับ ในหลักพันขออภัยนะครับหลักพันก็จะคูณด้วย5เหมือนกัน นี่แหละ4บวกกันกับ5เป็น9 7 5เป็น35 2คูณ5เป็น10จับบวกกันนะครับ จับบวกกันในตรงนี้นะฮะ2บวกกับ5 7 5 7 5เป็น35ก็จับตรงนี้นะครับอ๋อนะครับตรงนี้ก็หลักแสน คูณแล้วก็บวกนะ อันนี้ไม่ใช่เนาะเมื่อกี้นี่ต้องหลักแสนนะเมื่อกี้ผมไปเอาหลักหมื่นนะครับ5บวกกันกับ9 5บวกกับ4เนี่ย5บวกกับ4เป็น9เนาะแล้วก็5คูณ4เป็น20นะต้องเป็น0นะครับก็จับบวกกัน9บวก9นี่ก็จะได้9นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะเพิ่มแต้มนะก็จะเป็นในที่ใน901นี่แหละ เนี่ยเอาชุดเนี้ย2ชุดนี้มาจับแล้วก็ออก09 90นี่ ไปดูต่อนะฮะถ้ายังงงในช่วงนี้นะครับก็คือชุดนี้ได้แล้วเนาะนะฮะแล้วก็จะนำในหลักแสนเนี่ยหลักแสนจะบวกด้วยเลขคงที่5เนาะ แล้วก็จะคูณด้วยเลขคงที่5เนี่ย หลักแสนเนี่ย แล้วก็ในหลักพันเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่5 2 5 2บวกกันกับ5นะครับเป็น7 5คูณ2เป็น10 9คูณ5เป็น45 7บวกกันกับ5เป็น12นี่ก็ได้2เพิ่มแต้มไปเป็น2 3 4นะผลออก2 2นี่แหละ ทำแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับ บวก5หลักแสนบวก5คูณ5หลักพันคูณ5 5บวกกันกับ2เป็น7 7 5 5 5 2เป็น10เนาะ5 8เป็น40บวกกันได้7แล้วก็จะเพิ่มแต้มเป็น7 8 9เนาะก็ผลออก9 2นี่ 9นี่2ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับหลักแสนนะครับ หลักแสนบวก ด้วยนะครับ บวกด้วย5เนาะแล้วก็คูณด้วย5หลักพันก็จะคูณด้วย5นะครับ4บวกกับ5เป็น9เนาะ5 4 20แล้วก็9 5เป็น45จะบวกกันตรงนี้ก็จะได้9บวกกับ5เป็น14 4 5 6นะเพิ่มแต้ม ผลออกก็จะเป็นในที่ในนะครับ6 6 8เนาะ มา6 8แล้วก็6 7บนล่างนะครับก็ล่าสุดนะฮะ หลักแสนนะครับก็ต้องบวกด้วยเลขคงที่5นะครับหลักแสนอีกนะคูณด้วยเลขคงที่5หลักพันก็จะคูณด้วย5นะครับ5บวกกันกับ9เป็น14 5คูณ9เป็น45 5คูณ8เป็น40จับบวกกันก็จะได้9เพิ่มแต้มไปเป็น0เป็น1ก็ได้2ชุดนี้นะครับมาจับคู่กันแล้วก็จะได้นะครับที่ในนะฮะใน4 49 40 41 5 9 5 0 5 1นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน6 6 9 6 0 แล้วก็ 6 1นะครับนี่ล่าสุดนะในสูตรนี้นะครับสูตรเลขพี่น้องนะฮะยังไงก็ขอให้นะครับเดินดีเข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะชอบชุดนี้ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันแล้วท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้นะฮะโชคดีแต่เท่าที่ดูแบบนี้แล้วนะฮะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยนะครับก็มีเด่น6นะ มี6ก็มี6ก็มา6 6เนาะ เนี่ยจะเป็น6หรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็น6ก็เป็นชุดนี้นะครับเลขพี่เลขน้องนะ งวดถัดมามักจะมา6แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะบางทีหวยออกมานี่ก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับสำหรับในนะครับเลขพี่น้องนะสูตรหวยเลขพี่เลขน้องถ้าออกมาแบบนี้นำสูตรนี้ไปใช้ นะครับเนาะนั่นแหละนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ